ครับกราบสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพงพะรวยครับมื้อนี้กับมีโอกาสได้มาได้เข้าป่าเข้าปราสาทนะครับ
ค่ะพี่น้องคะ
กับปู่สารคามครับกับทีมงานครับพรพะรวยครับ
ตามหาแนวทางนะกลางปราสาทกับปู่สารคามค่ะพี่น้อง
มานำกัน
ปู่สารคาม
และท่านหลายคนนะครับอืมเพิ่นว่าเพิ่นเจียวเสียกผูกคอตาย
ที่พาไปเอาตัวดีเด้อค่ะเด้อ
มาเฮ็ดเอาเลขว่าซั่นมาขอเลขขอหวยว่าซั่นเอา ตามมาเบิ่งแล้วครับพี่น้อง ว่าเพิ่นสิได้ตัวใดนั่นหรือว่ามันเป็นเหตุการณ์เป็นจังไดครับ
ใส่โคมไฟพี่น้องใส่โคมไฟ
ก็มาเบิ่งนำกันครับ
มันก็สิมืดแน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อมืดแน่จักหน่อย
ตามหาแนวทางฝากพี่สาวน้องนะครับเด้อ
น้องกันเด้อพี่น้อง
พงผู้รวยก็ พยายาม
เดี๋ยวเด้อคุณตี
หาตัวเลขตัวเบอร์ฝากพี่เจ้าน้องทุกท่านทุกคนนะครับขอให้มีสุขมีลาภกันทั่วหน้าทั่วตา
ย่างฮอด
ครับเข้ามาเบิ่งมาชมนะครับเด้อ ตามพงมารวยเบิ่งครับว่าปู่เพิ่นสิได้บ่หรือจังไดครับพี่น้อง
ค่ะ ไปกลางป่าซ่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอาเสือก เนาะค่ะ เสือกผูกคอเด้อพี่น้องเด้ออย่าปากแห้ง นะ อืม มองเขาเจ้าได้ห้าแสน อืม
อยู่ห้อยขาก็จะห้อยขาก็สิ
อืม อันนี้อยู่กลางปราสาทน้องเด้อ
ต้องข้อ
ถูกถูกเพื่อนเทวดาเนาะปู่เนาะ
เออเออไม่ค่อยสิ ปริตวานาเมตังสเมตาวทันตา ติตาวริตังวุสเคตาเมจรูเปคิริสิขตเตจันตริเชวิมาเนทีเประเทจะคาเมตรุวนาคหเนเอหวะทุมิเขเตมกุมมาจยันตุเดวาชาจาริวิสเมยะคะวะสติยทางวิหงวิญญา นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมา สุริวิภูนะโมตามะพะสุริวิภูนะโมตามะพะสุริวิภูนะโมตา โอ้
นี่ปู่
โอ้โห
เอาปู่ปู่ ปู่จ๋า
เอาเอาเลยบัด นั่งสมาธิพุทโธพุทโธเอา กับที่คือเลยเขียนให้ แต่เก่ามาโดนโดนมาบ่ได้มาโดนแล้วเนี่ย เนี่ยเนี่ยคือสิสิถือกินแป้ง กินอัน อันยังไงกิน น้ำมันน้ำมันโซล่าน้ำมันบินซินเนี่ย
อืม
บินซินเขาเจ้าพอน้ำมันบินซินเขาเนี่ย
โอ้
อยู่
แต่ว่ามื้อนี้คือส้มหอมเลยปู่
เออ พร้อมเลย เทพพวกเทพมา อูดเอานี่พวกวิญญาณ
อืม
ปานว่ามาเกิดอยู่นี่นะโอ้ยบุกอยู่กันมือนี่นะ
ค่ะ
ได้ยินเสียงเจ้ามาหานี่ ก็เรื่องไปขอ บุญขอสุกุศลน้ำเพิ่น
อืม
ฟ้าวไปฟ้าวมา ตั้งหนึ่ง บวชไม่ได้บ่ได้พ่อพรรษาไหม
อืม
บวชได้เจ็ดมื้อไหมเขาปราสาทเลยไหม
อืมอืมปล่อยพรพระรวยวันนี้ ออกบ่ได้เลยปู่เอ้ย อันน้ำก้นปู่บ่ทันนี่หลงสนเลยนะนี่
ป่าใหม่ก็หนาขึ้นยังนี่
สภาพเป็นไม่ขนาดบิณฑบาตนี่ยังหลงน้ำส้ม
ค่ะ อืม
พระก็เคยมาอยู่น้ำบำเพ็ญ ตะกี้ตีหอดพูนโบสถ์เตี้ยทั้ง
อืม อืม
ว่าแง่ง
ตาสี ตาสีหลวงพ่อไหน หลวงพ่อไหนที่ มันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตามะพะ พุทโธพุทพุทโธธัมโมสังโฆตามะพะสุมริวิภูมะนะโมตามะพะสุมริวิภูนะโมตามะพะสุมริวิภูมะนะโมตามะพะสุมโมตามะสุโมตามะพะสุมริวิภูมะนะโมตามะพะสุโม ไอ้บ่ไป นั่ง
นั่งสมาธิมาค่ะ
นั่งนั่งเพ่ง
อืม
ต้องไปเห็นเราด้วย
อืม
แต่จริงๆอ่ะ
แดงซึ่งมันบ่ปู อืม
นี่หา
อืม
นี่หานี่สามเนี่ยนี่จะว่าถูกต้องได้
โอ้ อืม เขาน้อยก็เลี้ยวเห็นแล้วเด้อนั่นปู กล้องอาจสิบ่ชัด อืม เดี๋ยวถ่ายปูเป็นผู้ตัดสินพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยวปูได้
ไปพาด้วยไปบอกไปว่า
ได้สิไล่เนี่ย อืม
มาเบิ่งมามาหาปืนตรง
อืม
จานเนี่ย จานเขา
ค่ะ ค่ะก็เด้อค่ะ
เป็นไง ตัวเบ้ โอ้ย พัน
หาสองพี่น้องเป็นเลขสามคู่
อันนี้ยาเสียนมาบอก แต่ที่มัน
เจ้าที่มาบอกเด้อค่ะพี่น้องเด้ออันนี้เจ้า
มันมากระซิบก็ปู
เจ้าที่มากระซิบบอกปูเนาะค่ะพี่น้อง
ตามปู
สามหกห้าสามห้าสองค่ะพี่น้องค่ะ ตามสีเหลียวบ่เห็นน้ำ
ตรงนี้
หาสามหาสองเด้อพี่น้องเด้อ พ่อกระท่ายแปดเด้อค่ะพี่น้อง
นั่นนี่ด้วย
ขากล้องก็สินักเป็นหลายกิโลแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ถือไปถือมา ที่แรกๆคือช่องขาแน่นอนเนาะ
ไปไปไป
อืม เห็นไฟแล้วบ่ฟู อืม โอ้โอ้ ใช่ โอ้ ฟ้าฟ้าดงไปนี่ให้พี่น้องถือ เลขคักๆได้ไหมเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะเตรียมไว้ให้ปู่พี่น้องค่ะ เดี๋ยวจังไดถ้าแอดปู่นั่งสมาธิรอบแอดก็สิ ได้มาตามต่อเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาตามไปฝากไปตอนพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะ ค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องป้องปายหลายๆเด้อค่ะที่เขามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะ ค่ะสำหรับค่ำคืนนี้เนาะค่ะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะมีโชคมีชัยเนาะค่ะมีโชคมีหมานเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะเดี๋ยวแอดสิส่องตัวเลขให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะพี่น้อง มาไฟแก่งๆเออหายใจออกปากเลย สมมุติให้ เอฟ ซี เบิ่งนั่นแหละ ตัวหนังสือปู่สารคาม ค่ะเดี๋ยวแอดจะให้สุภาพรวยเขียนชัดๆให้อีกเทื่อนึงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ อันนี้เป็นพุ่มยังก็ พุ่มหญ้าเอ็น
โอ้บุญขอบคุณ
เอ็นอะไร
ปูเอง
พุ่มพุ่ม พุ่มหญ้าซ่า
เอ็นเหรอปูปูเนาะ
ปูเอ็นหมด เพิ่นเป็นพระเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ
สมัยเขาเป็นเรื่องยาก
โอ้ยาซ่านี่เป็นผู้เฒ่าผู้เฒ่าสมัยก่อนเนาะค่ะเพิ่นบอกอยู่ต้นคอใหญ่เด้อค่ะพี่น้องค่ะมาบอกต้นคอผ้าปีค่ะพี่น้องค่ะที่เฮา
ตะกี้นี่ไปบอก
บุกไป
ฟังพูด
บุกกลางป่าช้าของย่านี่แหละค่ะพี่น้องค่ะอยู่กลางป่าช้าสิมีต้นคอ หลายร้อยปีอยู่หั่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต้นคอใหญ่ก็สิเป็น สมัยก่อนเพิ่นฮ้องยาซ่าติปู่ฮ้องก่อน สุภาพเขียนเอาสิละแม่
บ่รู้จัก
ต้องการ
บ่รู้จักเขียนปูเอง
เก่า อายุเจ็ดสิบปีแต่ว่ายาซ่าคืออย่าง
อืม อืม ชัดบ่พี่น้อง โอ้คือบ่บอกพ่อ พ่อเห็น แล้วก็อยู่วัดนี่นะพ่อยังก็
ถ้าหยุด
มักกะทายกพ่อมักกะทายก ปู่พาไปขออยู่ กลางปราสาท ปู่พาขออยู่ข้างปราสาทเด้อพี่น้อง
ก็สิได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ เป็นเพียงแนวทางครับ ส่วนตัวเลขเพิ่นก็ได้ มาแล้วครับ สามหก แล้วก็ห้าสามแล้วก็ห้าสองครับพอกระทายกเพิ่นได้มาเนาะ ไปกับพระอาจารย์เสียกผูกคอตายนะครับเด้อ เสียกผูกคอตาย อยู่วัดปู่สารคามครับ ทีมงานเขาก็ไปได้มาแล้วครับ มาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมกันเพื่อเป็นแนวทางครับ มีประกาศกระจดด้วยนะครับเด้อส่วนตัวเลขก็ชัดแน่บ่ชัดแน่นะครับ สัญญาณบ่ค่อยดี ต้องกราบประทานอภัยทุกท่านทุกคนนะครับ มื้อนี้ก็ มีประกาศจดด้วยครับ สามหกสามห้าแล้วก็ แล้วก็ยังก็ละ สามหกสามห้า แล้วก็ห้าสองแล้วก็สามแปดเนาะครับ ส่วนตัวเลขครับพี่น้องก็อย่าลืมนะครับเด้อมีประกาศจดไว้ เป็นเพียงแนวทางครับ ก็กราบขอบคุญขอบคุณนะพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องพงพารวยครับหวังว่าสิบ่พลาด การติดตามคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทั้งช่องนะครับเด้อกราบขอบคุญขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เข้ามาติดตามเข้ามาเบิ่งนะครับ คลิป หลายคลิปหลายหม่องหลายอาจารย์นะครับหามาเบิ่งให้พี่น้องที่ที่มีตัวมัก คันมักชื่นชอบก็เอาไปเสี่ยงไปฝันนะครับคันบ่มักก็ผ่านไปก็บ่เป็นหยังนะครับ แต่ว่า พยายามหาตัวเลขหาได้ดีๆฝากพี่ตัวน้องทุกท่านทุกคนนะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับเด้อพงพะรวยก็ได้เอาใจสู้ สู้เพื่อพี่น้องสู้เพื่อพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ หวังว่าก็สิมีโชคมีลาภกันทุกหน้าตัวตานะครับสำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงก่อนครับเอาไว้คลิปหน้ามาพอกันไหมครับครับสวัสดีครับ